สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พามาชมนะคะเบาเฮาส์นะคะ มีของขายมากมาย เครื่องอุปกรณ์ทำสวนและแดบดอกไม้นะคะ อยู่ในนี้ วันนี้เราก็จะมาซื้อนะคะ เครื่องตัดหญ้านะคะ ก็เลยเก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ
เออถามเขาก็ได้อาจจะอยู่นู้นก็ได้อันนี้มัน อันนี้มันเป็นที่แต่งแหละแต่ง
เออแต่งแต่งบ้านไปดู
แต่งบ้าน
ตอน
ไปเดินชมดอกไม้ก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวเดินออกมา
เราจะมาซื้อเครื่องตัดหญ้ากันนะจ๊ะ แต่ว่าจะพาไปชม ดอกไม้ก่อน สวนดอกไม้ เผื่อจะได้ต้นกล้วยใช่ไหม
ใช่มันมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วเหรอ ดอกไม้นี่สวยๆทั้งนั้นเลย จะเอาดอกอะไรจ้าเธอ ดูดิ
ดอกทอง
นี่ไง ดอกทองนี่ไง อ่ะมองดูหน้าหน่อย <laughs> มายืนใกล้ๆแล้วจะเหมือน
แล้วอันนี้เท่าไหร่เนี่ยสิบ
สิบสองนี่ลดนะ ราคาลดแล้ว เอาซื้อไปให้แมวเล่นเหรอ
ซื้อไปให้มันเขี่ยเล่น
โอ้ของแต่งสวน อุ้ยมีหมวกด้วย นี่ ลองไปดูดิว่าจะมี ช่วงนี้มันไม่ค่อย ไม่น่าจะลดราคานะพี่ว่า โอ้ยอยากได้หมวก หมวกทำสวน ใส่หมวก หมวกคาวบอยวันนั้นแล้วติดใจ เนี่ยต้นนี้ก็น่ารัก
พวกนี้จะแพงหน่อย
อ้าทำไมดอก
แต่
มันเป็นหน้าที่เขาไอ้นี่กันแน่เลย
ดอกมันสวยนะแต่ว่าเขาขายพร้อมไอ้นี่ไง
อ่า อ๋อ มันมีแบบไม่เอาต้องซื้ออ่างนะตัวเอง
ไม่ถ้าแบบไม่เอามันจะต้องซื้อใช่ปะหนูไม่เอาก็ดึงออกได้ใช่ไหมเราจะเอาแต่ไส้ในคือคือของเราเยอะแล้วไง
อ่า
หนูอยากหนูชอบสีนี้มากมายพี่เอ้ย
เหรอ
เนี่ยเห็นไหมแค่แค่ตัวนี้ก็ยี่สิบสี่แล้วโอ้
อ๋อ อันนี้มันขนาดไม่มีอ่างอะนะ
อืมซื้อดีไหม
ลองเดินดูก่อนใช่ไหม
อยากได้แต่ว่าเบื่อแมวอ่ะพี่หนูไม่รู้จะทำยังไงมันต้องหาอะไรติดตูดไว้อย่างเงี้ยเหรอติดตูดเหมาะติดตูดไอเนี่ยหากาว
อ๋อ ไม่ให้มันล้มเหรอมันจะ
ไม่ให้ แต่แรงนางเยอะอยู่นะ
มันจะกินดอกปะล่ะ
นี่แบบนี้
มันจะกินดอกหรือเปล่าล่ะ
สวย
ใจใจละลายอยากได้
โอ้พอดีสำหรับคนเตี้ยๆไซส์คนไทยพอดีเลยพี่
<laughs> นั่งในบ้านหรือว่า
อันนี้ในบ้านก็ได้ ข้างนอกก็ได้ในบ้านก็ได้เนี่ย
โอ้เห็นตัวนู้นแล้วหน้าได้นะโอ้สามพันฝ่า เอใช่ไหม
ฮะ อันไหนสามพัน
สามพันสี่เก้าเก้าอ่ะโอ้โห
ใช่ เต็นท์เต็นท์
แพง โอ้โหออยโล
ได้จัง เท่าไหร่แล้วเนี่ย
และ แล้วตัวเก่าจะไปไว้ไหน ไปหาซื้อเครื่องแต่งบ้านให้มันดูสวยงามดีป่ะ
เนี่ยหนูอยากได้แบบนี้ไว้ข้างนอก
เนี่ยนะ
เออ
ตัวเองก็ต้องมีตัวล่มเลย
ไม่เอ้าก็ตรงทารัสเสือหนูไง
อ๋อแล้วตัวเก่าแล้วจ๊ะ
ลูกเก่ามันเป็นแบบพับจะเก็บไว้ก็ได้จะทิ้งก็ได้
จองไว้ก่อนไง
ฮะ
จองไว้ก่อนอย่าเพิ่งซื้อใจเย็นๆ <laughs> โอ้ข้างนอกนี่ถ้ามีนั่งตรงนี้ก็หลับเลยนะจ๊ะ หนูอยากได้อีกแล้ว
หนูเห็นอะไรหนูก็อยากได้
อยากได้ไปหมดเลย หนุ่มๆไม่อยากได้เหรอ
แต่หนูอยากไม่อยากได้แบบนี้เท่าไหร่หนูอยากได้เป็นแบบหวายอ่ะ
ไหวก็ต้องนู่นไง
แบบแบบนั้นอ่ะแบบนั้นมันไม่ใช่หวายหรอกมันเป็นพลาสติก
อ่า ใช่แต่ว่าลายหวาย
ใช่
อุ้ยถ้าเป็นเครื่องตัดหญ้ารุ่นอย่างนี้เลยเหรอตัวเอง
ใช่
โอ้โหใหญ่นะ
มันไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะพี่แต่ตรงนั้นจะเป็นที่ว่าเวลาเราตัดแล้วเศษมันเข้าไปไง
อืม
คือหนูอยากได้ราคาประมาณนี้ก็พอแล้วมั้งเพราะว่าหนูจะตัดเสริมกับไอ้หนูมี robot อยู่แล้วไง
อ่า
อิเล็กโทรอันนี้มันใช้มันเสียบไฟไม่ดีต้องใช้ต้องเอาแบบอัพคู แต่ว่าอิเล็กโทรมันถูกหนูอาจจะเอาก็ได้
อ่า
เพราะว่าหนูไม่อยากได้
มาดูเครื่องตัดหญ้า
หนูเกลียดไอ้ตัวสตาร์ทแบบเนี้ยหนูอยากได้แบบสตาร์ทมือ
อ๋อเหมือนมอเตอร์ไซค์อะนะอันนี้มันก็ดึงปึ๊ดดึงปึ๊ด
ใช่ ใช่
ร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยมีนั่งขับด้วยเอาเป็นรถ
เพราะว่าของยายของยายแกใช้แบบสตาร์ทมือไงพี่
ตัวเองเป็นนั่งมอเตอร์ไซค์ขับ
แพง
เหรอ
นี่ไงรุ่นนี้แหละที่หนูเห็นแต่ว่า เนี่ยโอ้ยที่นี่ถูกกว่าหรือเปล่าวะเนี่ยไหนเอามาดูสิ
ร้อย นี่มัน ร้อยหกเก้า
เนี่ยตัวนี้แหละที่หนูดูมันสองร้อยสิบแปดไงพี่ในเน็ต
เหรอ เหรอ ลองดูที่มันอาจจะเล็กจะใหญ่กว่ากันป่ะ
มันเขียนว่ายี่สิบลิตรคือเหมือนกัน
เหรอ
เออยี่ใช่เสือเลยนี่ไงตัวนี้
ตัวเดียวกันไหม
ไม่ไม่ไม่เหมือน ตัวนี้จะใหญ่กว่าหน่อย วีเค
สอง
เจ็ดเจ็ดเก้า เอ
สองคูณยี่สิบอันนี้
คนละรุ่นอันนี้ วี เค วี เค เจ็ดสามศูนย์ อี
อ่าลองดู อาจจะมีรุ่นนั้นก็ได้ข้างหลังตัวเอง
แต่ว่าสี่
เออ ก็ถูกกว่า
เพราะว่าหนูแค่ต้องเท ต้องเทบ่อยๆแค่นั้นเองพอมันเล็ก
มันก็แค่ตัดในบ้านนั่นเอง
ใช่ มันพอ
มันก็ไม่ได้กว้าง เออ ไม่ได้สวนกว้างใหญ่มาก <laughs> มาเดินตามคนสวน <laughs> อ่ะ แวะชมไอ้นี่อีกแล้ว เห็นของแต่งบ้านไม่ได้เลย
หงอน
แต่เห็นพี่เห็นไอ้โซฟาลายประมาณเนี้ย สวยนะ พอไปแต่งบ้านแล้วสวย
นะ
เป็นโซฟาเก้าอี้นั่งลายแบบนี้ สีมันจะแบบอ่อนกว่านี้หน่อย เอาไหนนี่จะซื้อแบบเป็นร่มก็ได้นะจ๊ะ
ป้าสี่ร้อย
อันนี้ถ้าลมมาแรงๆก็ไปไหม ไปไหม
ไปหมดแหละ ต้องเก็บ ต้องหุบถ้าไม่หุบมันเกิดขึ้นได้หมด
ใช่ไหม แต่ถ้าเราเป็นเต็นท์อย่างนู้นเราไม่ต้องหุบใช่ไหม ลม
โอ้ยเก็บอยู่ดีพี่เพราะว่านอกจากว่าพี่ทำพื้นแบบว่า เจาะลงไปแล้วก็เทปูนอ่ะ
อ๋อ
ให้มันยึดน่ะจะไม่มีปัญหาแน่นอน
ลมบ้านนี้น่ากลัว พี่เข็นให้ตัวเองไปดูอะ พนักงานก็ ถามพนักงานปะ หรือว่าเราไปเดินชมก่อน
ไปดูนี่ไงคะนี่ไงที่ฟาร์มหมู
เครื่องที่มีที่บ้านน่ะเหรอ นี่คืออะไรจ๊ะ
ใบมีดมัน หนูกำลังต้องการซื้อไปเปลี่ยน
รุ่นที่มีอยู่ใช่ไหม
อืมนั่นน่ะสิต้องกลับไปดูอยู่แล้วเวรกรรม
อ๋อ ว่ารุ่นอะไร
แต่ว่าหนูถ้าหนูดูในมือถือมันเขาจะรู้ไหมว่าว่ารุ่นไหน
ขยายได้ จะซื้อใบมีด ไม่รู้ว่ารุ่นไหน
นี่ไงของหนูรุ่นนี้
ขยายดูดิเป็นอะไรกัน
การาจของรถตัวเนี้ย
อ๋อ
เพราะว่าเพราะอะไรรู้ป่ะ แฟนหนูใช้ไอ้นั่นเห็นไหม ทำเองอะ
ไม่ได้สังเกต
ทำเองแล้วทีนี้คือ <laughs> แค่ไปปักไม่ได้ไม่ได้ขุดหลุมลงไปด้วยซ้ำพี่ไปปักไว้แล้วทีนี้
อ่า อันนี้ เครื่องมืออะ ตัดกรรไกร ขาดอะไรไหม
ไม่ขาดหรอกพี่มีหมดแล้วแต่ไม่ทำ
<laughs> เครื่องมี เครื่องมือมีพร้อม แต่ว่าคนทำขาดคนทำ ทั้งนั้นเลย บางทีพี่ก็ปั่นจักรยานมาซื้อดอกไม้ที่นี่นะ เอาไป อุ้ยส้มนั่น มะนาว
เท่าไหร่เนี่ย
เท่าไหร่จ้าอันนี้คือส้มกินได้ไหมลูกเล็ก
ส้มประดับหรือเปล่า
อันนี้ส้มประดับ
แล้วก็นะอีกจุดห้า
อันนี้คือมะนาวนี่กินได้ไหม
กินได้
อันนี้ไม่ประดับแต่กินได้
ไม่ประดับกินได้
คือประดับด้วยแล้วก็กินได้ด้วย
ใช่ส่วนมากเขาชอบปลูกในบ้าน
อุ๊ยอุ๊ยนี่ไงตัวเอง
อะไรมะกรูด
ที่เมื่อกี้เห็นคนเขาออกไอ ช่องเพื่อนเขาบอกเขานึกว่าลูกไอ้นี่มะยงชิด
เหรอ
แต่คือมันคือส้ม ส้มประเทศนี้แหละแต่มันพันธุ์อะไรไม่รู้ ฮะ เหมือนดอกกุหลาบ
เหมือนแต่ไม่ใช่เนอะ
เนี่ยค่ะเขาจะมีชื่ออยู่ที่ อะไรอะคำอะไร คาเมล่าเหรอ
คาเมล่า โอ้ไม่รู้จัก
คาเมล่านะจ๊ะ เหมือนดอกกุหลาบเลย ก็ไม่สบายใจ
มันวูบมาแป๊บนึงมันก็หยุด
อ๋อ มีเครื่องย่าง เราเราเดินกลับกันใช่ไหม
ใช่เดินกลับแล้ว
ช่วงนี้ใกล้ฤดูฤดูร้อนแล้วคนก็จะมาเดิน ซื้อต้นไม้ไปปลูกกันนะคะ
เดี๋ยวลองถามเดี๋ยวถามเคาน์เตอร์เอามาดูต้นกล้วยดิ ใช่ไหม ใช่ต้นกล้วยไหมจ๊ะ
เดินหาต้นกล้วยค่ะแต่วันนี้ไม่มีขายนะจ๊ะ
มันสายพันธุ์เดียวกับต้นกล้วย ใช่ไหม
พุทธรูปของเราก็ร่มเย็นนะคะ ได้อยู่ในสวนดอกไม้ คนที่นี่เขาก็จะมา ประดับ พระพุทธรูปในสวนดอกไม้ เอาดอกไม้มาปลูกในโหลแก้วสวยงามมากเลยจ้าหลังจากเราเดินชมต้นไม้สีเขียวสวยงามเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาไปซื้อเครื่องตัดหญ้าค่ะที่เลือกไว้นะคะ มาดูกันจ้า
สาธิตให้ดูหน่อยอ่ะเดิน
อันนี้เก็บ
เข้าแล้วนั่นถุงอะไรอ่ะ
ถุงอุปกรณ์ของมันไง
ของ ถุงอ่ะ
นี่ไง อ๋อ นี่ไงแบตเตอรี่
เออดูให้หมด
ไออะคูพวกแบตเตอรี่พวกอะคู
ไหนสาธิตให้ดูหน่อยดิคะ
เอาออกได้ เอาเข้าไงอ่ะ
<laughs> จับไป
ฮะ เข้าไง
ไม่รู้เธอ
อ๋อ นี่ไงที่ห้อยเออ
เออ
อ่า
พังเขาก่อน
พังไม่เป็นไรเขาไม่มาดูให้เราเอง
ใช่ พนักงานไม่มาเราก็พังเองอะ
เนี่ย อืมพอดีหรอก แค่นี้แหละ ราคานี้โอเค
เนาะ
เอานี้แหละ
สมสมฐานะสมน้ำสมเนื้อ
อ่า เรา
สวย
ไม่ใช่ช่างใหญ่ ของเหรอคะ
เอาคนสวนมาหิ้วของ
อือฮึ
<laughs> คนสวนที่บ้านเดินนำหน้า <laughs> เดี๋ยวเจ้าของบ้านก็จะ เดี๋ยวลูกลูกพี่จะถ่ายวิดีโอ <laughs> คนสวนจะซื้ออะไรก็เลือกกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจ้าของบ้านจัดการบัตรเครดิตจ่ายให้ สวยนะเนี่ยตัวเองที่นั่ง
สวยอยู่แล้ว
หรูมากเลย เอาไปบ้านเราดีไหม
อะไรอ่ะ ดูราคาไว้ก่อน
เมื่อกี้มันสี่พันเลยนะตัวนู้นอ่ะ
พันเก้า
มันคือตัวที่นั่งโซฟาเนี่ยนะ
เออ
นั่งในสวน อันนี้มันเป็นอะไร แข็งแรง
อลู
อืม
อลูมิเนียม
เบาๆอะนะ ไม่ไม่แข็งแรงมาก
ใช่โอ้สบายนะพี่
เออ
แต่ว่าถ้าถ้าจะดีคือได้เหยียดขา
มันมีดี อ๋อ ก็ห้อยค่ะ
ต้องมีมันมีแบบรุ่นยาวอยู่นะที่ว่าเหยียด
นะ หมดเลยแขว่งแล้วไม่เป็นไรใช่ไหมมันยึดได้ใช่ไหมโอ้วันหยุดสบายสบายไม่ต้องทำงาน <laughs> ขอใส่แว่นตาหน่อยนะ แดดมันเข้าตา โอ้ยอยากนอนแล้วก็แฝงอย่างเงี้ยช่างจะมีความสุขเหลือเกินพอจะได้แต่ของแพงแพงมาก ถ้าเราใช้อย่างนี้ เอ่อ ปูในสวนใช่ไหม
ส่วนมากเขาจะปูข้างนอกที่เรามีหลังคาแต่ว่าเป็นของข้างนอก
เม็ด
ทำเหมือนแบบว่าเป็นพื้นเป็นหญ้าอย่างนั้นนะเม็ดละหกออย
อืม
เกือบเจ็ดออยนะพูดซะ ใหญ่สวยนะ
นั่นอ่ะอันนั้นอ่ะ
ฮะ
ปารีสที่มันขึ้นมาปารีสน่ะ
สีอะไร
นั่นไงอันใหญ่ๆที่เป็นสีสันน่ะ
อ๋ออ๋อโอเค ถ้าพี่จะเอาพี่จะเลือกสีเดี๋ยวกันนะขอขอคิดดูก่อน เนี่ยเนี่ยอันไม้นี่ก็ ดูไอ้นี่นะคลาสสิกดีนะ
ใหญ่ดีเนาะ
อืม ใหญ่เท่าไหร่พี่ไม่ได้ดูราคาเก้าสิบเก้ายี่สิบเก้าอุ้ย
มันไม่แพงนะพี่
ยี่สิบเก้า
อืม
แต่อันเนี้ยอันเนี้ยเก้าสิบเก้าเลย
อันนี้ไว้ข้างนอกก็ได้
อืม
โมเดิร์นดี เนี่ยอันเล็กๆก็มี
วนไปเราก็วนไปเจอดอกไม้อีกจ้า
ใหญ่เลยนะ
อะไรนะ
ชอบใหญ่เลยนะ
ใช่เงินเยอะ ไม่รู้จะเอาเงินไปไหนคอแห้งไหมตัวเอง คิดว่าจะเข้าไปซื้อน้ำกิน มีกาแฟนั่งดื่มกาแฟได้ ฮะ
หนูไม่ใส่น้ำตาลเหมือนกัน